สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมอยู่กันที่บูธ TOYOTA นะครับนี่ก็จะเป็นอ่าเห็นสีนะ แท็กซี่ครับแท็กซี่นี่เป็นแท็กซี่ แอล พี จี เอช อี วี แท็กซี่คอนเซปต์นะเอออันนี้เป็นขับเคลื่อนด้วย แอล พี จี แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้า โอ้โห ถ้าคันนี้มีในไทยนะผมว่าไม่ต้องวิ่งเป็นแท็กซี่ก็ได้ผมว่าเอามาขับใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าก็สวยครับเออแปลกดีแปลกดี นี่ไฟหน้าจะเป็นอ่า rain projector แอล อี ดี นะฮะอ่าไฟ daytime running light เนี่ยไฟพวกไฟหรี่ไฟ daytime อะไรต่างๆนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะแต่ไฟเลี้ยวนะเป็นหลอดไส้อยู่ สังเกตกระจังด้านหน้านะครับกระจังด้านหน้านี้จะเป็นอ่าสลับโครเมียมกับลายสี gloss black นะจะอยู่ตรงบริเวณนี้ เออนี่สีแท็กซี่เลย ช่องดักอากาศนี่จะเล็กนิดเดียวนะจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงด้านล่างนี้ พวก ระบบความปลอดภัยด้านหน้านี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็จะมีตรงบริเวณนี้จะมีกล้อง เอ ดี เอ เอส ให้ บริเวณด้านหน้านะครับนี่ที่ปัดน้ำฝนเนาะ กระจกมองข้างนี่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเออจะได้เห็นแบบชัดๆนี่บริเวณด้านข้างนี่เป็นอย่างนี้เลยจะเป็นทรงกล่องๆนี้ เออนี่ยางที่ให้มาเป็นละยางดันหลอบนะ ยางดันหลอบขนาดนี้โอ้โหหนึ่ง หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้าขอบสิบห้านิ้วนี่จะเป็น อ่าฝาครอบนะฝาครอบกระทะเพราะว่าล้อข้างในเป็นล้อกระทะช่วงล่างด้านหน้านั้นเป็น MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เครื่องนี้พันห้านะพันห้าไฮบริดเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันว่าเป็นยังไงดูกันครับนี่ด้านหลังทรงกล่องๆอย่างนี้เลยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะเออช่วงล่างด้านหลังนี้ก็จะเป็นคานแข็งใช่ไหมขอดูก่อน ใช่ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ ช่างแล้วก็เป็นดรัมเบรกด้วยนะเป็นดรัมเบรกยางที่ให้มาด้านหลังเป็น หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะขนาดเดียวกันกับด้านหน้าเลยนี่ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ ไฟปัดน้ำฝนไฟไฟปัดน้ำฝนนี่จะอยู่ข้างบนนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้ที่ฉีดล้างปัดน้ำฝนก็อยู่บริเวณนี้ฮะไม่มีพวกสปงสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะ เออนี่ตรงนี้จะเป็นสันอย่างนี้เลยโอ้วางของได้วางของได้ เออเออสวยเว้ย ไฟแท็กซี่ด้วยด้านหลังนี้ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนหมดเลยนะไม่มีไฟ แอล อี ดี นี่เขียนว่าไฮบริดด้วยไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีไฟทับทิมให้แต่ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังช่องเติมน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นไฟท้ายด้วยนะ เออเป็นเส้น ยาวๆลงมาอย่างนี้เลยสวยสวยสวย มีคีบให้ด้วยคีบรีดอากาศของ TOYOTA นะครับเดี๋ยวลองไปนั่งทางด้านหลังกันดูว่าเป็นรถแท็กซี่แล้วจะเหมาะกับการให้ผู้โดยสารนั่งด้านหลังหรือไม่เออแป๊บนึงอย่าเพิ่งก่อนไปนั่งด้านหลัง ดูท้ายก่อน โห เอาแผ่นบังสายตาหลุดซะแล้ว นะครับอ่านี่เป็นแผ่นบังบังสายตานะเป็นแผ่นอย่างนี้ นี่เก็บของด้านหลัง นะแผ่นบางๆเออวัสดุก็เป็นแบบ hard หมดเลยยังไม่ใช่แบบไฟฟ้านะ มีบุมาให้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะเนี่ย เวลาเปิดระวังชนด้วยนะครับถ้าจอดชิดเกินไป นี่เขาเอาให้ดูว่าสามารถใส่ได้ใหญ่แค่ไหน ถ้าเอานอนลง โอ้ใส่ได้เยอะเลย เออ แต่พับเบาะไม่ได้นะนี่ที่อยู่ของ แอล พี จี ถังอยู่นี่โอ้โหจากญี่ปุ่นเลยอ่ะ ดูเลยไปเราไปดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไงครับอ๋อเนี่ยวันนี้ก่อนครับ นี่ประตูด้านหลังมันมีสองแบบนะแล้วก็คือฝั่งนี้ นั้นจะเป็นแบบ นี้นะครับนี่ เอ่อบุนุ่มบริเวณนี้นะจะเป็นแบบเปิดแบบนี้ส่วนประตูฝั่งโน้นนั้นจะเป็นแบบบานสไลด์นะครับบานสไลด์ฝั่งโน้นเวลาขึ้นรถมันจะขึ้นง่ายกว่าปะเออก็เลยฝั่งนี้เลยเป็นแบบบานปกติ วัสดุส่วนมากเป็นแบบ hard นะจะมีแค่ตรงนี้ที่เป็นบุนุ่มบริเวณสี่เหลี่ยมแผ่นนี้นะครับ เป็นบุนุ่มมาให้ นี่ล็อกไม่ให้เด็กเปิดด้วยบริเวณนี้ เดี๋ยวเรามาลองนั่งทางด้านหลังกันดูนะครับ อ่าผมขอถอดกระเป๋าก่อนนะ ทางด้านหลังเข้าฝั่งนี้นะเฮ้ยไม่มี ไม่มีนั้นด้วย ที่ยกระหว่างสันประตูอ่ะ เออเอ้ย โห วันนั่งสบายนั่นเนี่ย headroom เหลือแบบอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเออมีเข็มขัดนิรภัยให้นะครับ นี่บริเวณด้านในนะครับนี่มีไฟตรงนี้ให้ด้วยสำหรับผู้โดยสาร ปรับแอร์เองได้นะฮะอุ่นเบาะได้นะครับนี่ ปึ๊บมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังให้นะครับสองช่องเป็น ยู เอส บี Type A มีช่องไว้ทอนเงินเปล่า เอออยู่บริเวณนี้โอ้โห นั่งโคตรสบายอ่ะ เออเนี่ยประตูด้านข้างนี่จะเป็นแบบบานสไลด์นะ ปิดอย่างนี้เลย ปิดไง อ๋อไม่ใช่บานสไลด์ไฟฟ้าบานสไลด์ปกตินะครับ ปรับกระจกขึ้นลงได้นะเปิดกระจกได้ อ่าเปิดกระจกขึ้นลงได้นะครับสำหรับวันนี้เป็นบานสไลด์ปกติไม่ใช่บานสไลด์ไฟฟ้านะเดี๋ยวเราไปลองดูที่นั่งด้านหน้ากันครับว่าเป็นอย่างไร เอาละครับแล้วก็มาอยู่ตรงที่นั่งทางด้านหน้ากันแล้วนะครับอ๋ออ๋อ นี่โอ้ที่นั่งทางด้านหน้า บอกปรับแบบแมนนวลนะยังไม่ใช่ปรับแบบไฟฟ้า เออพวงแผ่นนิรภัยนี่ปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย พวงมาลัยปรับได้แค่ขึ้นลงเท่านั้น เออ นี่ฮะโอ้ค่อนข้างกว้างขวางเลย headroom เลยเยอะเลย บริเวณแผงหน้าปัดทางด้านหน้านะ จะมีบอก
Lexus ขอเชิญทุกท่าน
เวลาเออบอกประตูเปิด
สู่ที่สุดของนวัตกรรมยานยนต์อันทรงคุณค่า
หรือปิดด้วยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บอกคลิปโดยรวมมี
ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะสะท้อนความเป็นตัวตนที่เหนือกว่า
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ผสานเทคโนโลยีและความประณีตในทุกการออกแบบ
นี่มีช่องใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็มี แอร์ตรงนี้นะครับ โดยรวมของด้านหน้านี้เป็นอย่างนี้เลย
สู่นิยามใหม่ของการสร้างสรรค์อันน่าอัศจรรย์
เนาะ
ภายใต้แนวคิด
นี่ก็จะมีเกียร์ให้ฮะเกียร์แบบแบบ
A New Electrified
อัตโนมัตินะครับ จอให้ด้วยนี่ ปุ่มมิเตอร์นะค่าโดยสาร เป็นภาษาไทยด้วยคอนเซปต์
Lexus's ultimate innovation,
หวังว่าจะวิ่งในไทยนะคันนี้ หวังนะแค่หวัง
together with the exceptional uniqueness,
อันนี้ก็จะมีที่ว่างครับ ไม่มีที่วางแขนให้
combining with the expertise and the craftsmanship in every detail.
มี สำหรับ บอกเวลานะ ให้ผู้โดยสารรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
All under the astonishing concept of
เออ นี่แผ่นบังแดดขนาดใหญ่
a new electrified era begins.
มีกระจกส่องแต่งหน้าให้นะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่มีนะ อ่ากระจกปรับขึ้นลง แบบไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังเลย นี่ control เปิดปิดประตูดูสไลด์นะตรงเนี้ย เออ น่าจะเป็นไฟฟ้าไหม เออ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีไฟหรือเปล่า เออ เปิดปิดไฟฟ้าปะ เนี่ย โอ้โห ปุ่มอะไรไม่รู้เต็มเลย พวกปุ่มปรับองค์ปรับแอร์อยู่นี่ครับ มีเตือนการออกนอกเลนด้วย เตือนการชนด้านหน้า ไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แอล พี จี นะ แอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าให้ กระจกนี้ ปรับขึ้นลงสามบานนะ ฝั่งที่เป็นประตูแบบบานเปิดปกติด้านหลังนี้ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ วัสดุนี้เป็นวัสดุแข็งหมดเลยนะเนี่ย อ่าแข็งหมดเลยนะครับ นี่กระจกมองข้างเป็นแบบ ไฟฟ้านะฮะ กระจกมองด้านข้างนี่อยู่ด้านหน้าเลย โอ้มองไง มองน่าถนัดนะไม่ต้องละสายตาเลยอะ่ะ เห็นทั้งด้านหน้าเห็นทั้งด้านข้างเลย เออมีช่องแอร์อยู่ด้านบนนะครับ นี่ไฟบอกว่าง่วง
รถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่ล่าสุดจาก
นี่ก็จะ
Lexus
มี
อาร์ ซี ถือเป็นยนตรกรรมที่รวมการออกแบบรถยนต์ที่มีเอกลักษณ์และประสบการณ์การขับขี่
เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไร อ๋อ อันนี้ไม่ใช่จอ เฮ้ย ช่องว่าง เออเป็นคอนเซปต์อยู่นะ นี่ก็จะเป็นแบบ อ่า ก็จะแท็กซี่ใช้งาน กระจกเป็นแบบ ปรับอัตโนมือนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังให้นะตรงนี้
ผ่านการจัดวางแบตเตอรี่และมอเตอร์ให้อยู่ในจุดที่ลงตัว
โอเค โอเคไฟฉุกเฉิน เบรกปุ๊บ
อาร์ซีมาพร้อมกับเทคโนโลยี
กดปุ๊บติดปั๊บตรงนั้นแหละ
ที่ช่วยเพิ่มอัตราเร่งใน
นี่ปิดไว้ ปุ่มปรับทริป ปุ่มกดย้อนกลับ ปุ่มควบคุม อ่ามี อี วี Mode ให้ด้วย
รถได้อย่างมั่นคง
เปิดแอร์ด้านหลังครับ นี่ตรงนี้
และล้ำสมัย
อุ่นเบาะ โอ้โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ AkeyAllreview ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ